สวัสดีครับสวัสดีกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับช่อง วังคีรีฟาร์มเกษตรผสมผสานนะครับ วันนี้พามาดูที่ดินนะครับ เรา2 งานเกือบ3 งานนะครับที่ตรงนี้ เป็นที่ที่สมบัติของปู่ ได้ยกให้เป็นพื้นที่เอาไว้ทำมาหากินนะครับ ในส่วนนี้ที่ดินตรงนี้นะครับ ผมได้ตกลงกับพ่อแล้วว่าที่ดินตรงนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวให้พ่ออธิบายนะครับว่าระยะเขตมันถึงไหนบ้างนะครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาดู ที่ดิน แปลงนี้นะครับ ซึ่งปู่ เป็นสมบัติของปู่แล้วก็ยกให้หลานนะครับ ทีนี้มันเป็นที่ ดั้งเดิมนะครับ ก็จะมี พวก ต้นไผ่นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ ธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าต่อไป ก็คงจะมีโครงการเปลี่ยนแปลงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้มันก็ไม่ได้เกิดรายได้อะไรนะครับ คิดว่าจะ ทำเป็นแหล่ง นะครับ โคกหนองนาเล็กๆนะครับแบบเราทำเป็น อาจจะทำเป็นคลองไส้ไก่นะครับก็จะขุดกว้างไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ เอาสัก กว้างสัก2 เมตร ความยาวก็ตามเนื้อที่นะครับทำเป็นคลองไส้ไก่ แล้วก็ลึกประมาณ1 เมตรนะครับ โครงการต่อไปคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
เดี๋ยวให้พ่อพาเดินดูนะว่า
ครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูที่ก่อนครับว่ามันไปยังไงเป็นยังไงนะครับ
ที่ตรงนี้เราก็เป็น
อันนี้เป็นที่ อยู่ใกล้บ้านนะครับ ติดหลังบ้านนะครับ แล้วก็ติด ข้างคลองใหญ่นะครับ สามารถที่จะดูดน้ำจากคลองเข้ามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องการขาดน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าหากว่าบ่อบาดาลไม่พอใช้ก็คงจะดึงจาก ลำคลองขึ้นมานะครับ เพราะว่า ห่างจากคลองก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะ
นี่ 100 เมตรครับเพื่อนๆเห็นไหมคลองใหญ่อยู่ฟากถนนคอนกรีตไปตรงนี้เองนะครับเนี่ย
คลองใหญ่อยู่ตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งการดูแลรักษาก็จะง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับบ้านเรานะครับ เราจะต้อง
มาดูนะครับ ขนาดพื้นที่2 งานตรงนี้นะครับ นะ
2 งานเศษๆนะครับแต่ตอนนี้มันก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับซึ่งเป็นป่าที่ทางคุณพ่อหรือว่าปู่ไม่ได้ปลูกไว้นะครับมีต้นไม้
ของงานเสร็จ
มีไผ่นะครับ พวกไผ่เลี้ยงพวก อะไรต่างๆเนี่ยยังมีอยู่เยอะนะครับ อันนี้เป็นที่ดั้งเดิมนะครับ ที่ดั้งเดิมซึ่ง อยู่อาศัยตั้งแต่ครั้งแรกเลย ตั้งแต่ ผมเองยัง เด็กๆนะครับตั้งแต่อายุ10ตอนนี้ก็63แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย
ที่ตรงนี้เป็นบ้านเก่าเลยใช่ไหมพ่อ
ใช่ตรงเนี้ยที่คือบ้านเก่าบ้านดั้งเดิมคือย้ายจาก อำเภอหล่มเก่ามาก็มาอยู่ที่นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไป ก็คงจะทำเป็น
ศูนย์เรียนรู้
ศูนย์เรียนรู้หรือโคกหนองนานะครับเพราะว่ามันเป็นที่ติดบ้านนะครับทำไปแล้วมันเป็นยังไงคนก็จะมาดูง่ายนะครับ
เนาะพ่อเนาะ ก็คือ ทำเป็นแหล่งอาหารของเราเองนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
มันอยู่ในชุมชนเป็นที่อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเราเองนะครับ
สำหรับ ที่ตรงนี้ก็นี่ฮะกอไผ่ใหญ่ กอไผ่อย่างนี้เขาเรียกไผ่อะไรนะพ่อ
นี่เขาเรียกไผ่บ้านไม่ใช่ไผ่ป่า
ไผ่บ้านนะครับกอไผ่ใหญ่นะครับ ลุง กำลังตัดไม้อยู่
อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไผ่นะครับ ประมาณนี้นะครับที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็น ยังไงแนะนำเข้ามาได้นะครับว่ารูปแบบพื้นที่แบบนี้เนี่ย การขุดการทำ เกษตรแบบผสมผสานเนี่ย มันจะเริ่มต้นยังไงทำแบบไหนก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับเพื่อนๆนะ พื้นที่แห่งนี้ก็ จะเป็นศูนย์การเรียนรู้สำหรับผมและก็พ่อด้วยนะครับ ทำเพื่อสร้างแหล่งอาหารของครอบครัวของเรานะครับ ก็
ลำดับแรกก็คือเรียนรู้เฉพาะในครอบครัวเราก่อนนะ
นะครับ
ถ้าหากว่ามันผลมันเป็นออกมายังไง มันดีมันพอที่จะทำให้คนอื่นมาศึกษาเรียนรู้ได้แล้วก็จะ ทำการ เปิดเป็นศูนย์ให้กับพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆญาติพี่น้องและคนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆมาดูกัน นะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันปล่อยล้างมา ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร
ใช่ เป็นสิบสิบปีนะพ่อเนาะตรงนี้
ก็ไม่อยู่แล้ว10 ปี20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีเลยนะฮะ
ผมเป็นที่ติดหลังบ้านดี
คอยติดตามนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมกับพ่อจะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นสวน ให้มันเป็นแหล่งอาหารให้มันเป็นบ่อ ให้มัน เป็นพื้นที่ที่สามารถให้เราเรียนรู้ได้นะครับ เรียนรู้ที่จะ ทำกินตรงนี้นะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคครับถ้ามีความเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ แค่กดติดตามแค่ดูช่องของผมผมก็มีกำลังใจที่จะทำแล้วครับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่อง วังคีรีนะครับเกษตรผสมผสานนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาเพื่อจะมาสร้างรังของผมแล้วนะครับ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่ผม จะมาเรียนรู้นะครับ จะมาสร้าง จะมาสานฝัน จะมาทำทุกอย่างเพื่ออนาคต เพื่อชีวิต เพื่อ อนาคตของเรานะครับที่จะยั่งยืนแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบเศรษฐกิจผสมผสานนะครับเพื่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมมีอะไรผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ